น้ำแข็งปลอดภัยเพื่อสุขอนามัยที่ดี Ice Safety for Good Health การบริโภคน้ำแข็งมีความเสี่ยงที่จะได้รับเชื้อโรคจำนวนมากเข้าสู่ร่างกาย แต่ด้วยสภาพอากาศของประเทศไทยที่ร้อนนั้น จึงทำให้เราต้องบริโภคน้ำแข็งเพื่อดับร้อนกันใช่ไหมล่ะครับ นอกจากนี้เรายังใช้ประโยชน์จากน้ำแข็งในการถนอมอาหารอีกด้วย และด้วยความเคยชินทำให้เราลืมนึกถึงความสะอาด ซึ่งอาจทำให้เราได้รับเชื้อแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดโรค เช่น โคลิฟอร์ม เอชเชอริเชียโคไลหรืออีโคไล สเตฟฟิโลคอคคัสออเรียส แล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่า น้ำแข็งที่เราบริโภคนั้นสะอาดและปลอดภัยใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยววันนี้น้องไอซ์สึจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังเองครับ น้ำแข็งสามารถแบ่งตามกระบวนการผลิตได้สองประเภทคือ หนึ่ง น้ำแข็งชนิดซอง และ สอง น้ำแข็งชนิดก้อน หรือน้ำแข็งหลอดครับ กว่าจะมาเป็นน้ำแข็งให้เราได้บริโภคนั้น เริ่มต้นจากนำน้ำดิบมาปรับปรุงคุณภาพน้ำด้วยระบบการกรองและฆ่าเชื้อให้ได้มาตรฐาน จากนั้นก็เข้าสู่กระบวนการทำน้ำแข็ง พอได้น้ำแข็งออกมาแล้ว ก็จะเข้าสู่กระบวนการบรรจุและการเก็บรักษา โดยกระบวนการผลิตนี้จะดำเนินการโดยสถานที่ผลิตน้ำแข็ง ที่จะต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐาน Good Manufacturing Practice หรือ จี เอ็ม พี ดังนั้นจึงมีโอกาสปนเปื้อนน้อยครับ และขั้นตอนต่อมาก็คือกระบวนการขนส่งไปยังร้านค้าปลีกรายย่อยนั่นเอง ซึ่งความเสี่ยงจากการปนเปื้อนในขั้นตอนนี้ เรียกได้ว่ามากที่สุดเลยล่ะครับ ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์กันดูครับว่าตั้งแต่กระบวนการขนส่งน้ำแข็งจากโรงงานนั้น มีปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้างที่ทำให้เกิดการปนเปื้อนในน้ำแข็ง มาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกกันเลยครับ นั่นก็คือกระบวนการขนส่งและสุขอนามัยของพนักงานครับ โดยการขนส่งส่วนใหญ่มักขนส่งด้วยรถกระบะหรือซาเล้งเปิดโล่ง ไม่มีวัสดุปกคลุมน้ำแข็งให้มิดชิด พนักงานปีนหรือเหยียบบนกระสอบน้ำแข็ง ซึ่งวิธีการที่ถูกต้องนั่นก็คือ การใช้รถขนส่งที่สะอาด มีตู้ปิดมิดชิดที่สามารถควบคุมอุณหภูมิ และสามารถป้องกันการปนเปื้อนจากภายนอก สามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายครับ พนักงานก็จะต้องแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่สะอาด ตัดเล็บให้สั้น หมั่นล้างมือให้สะอาด ไม่ปีนหรือเหยียบน้ำแข็ง อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในการปนเปื้อน คือภาชนะบรรจุน้ำแข็งครับ ซึ่งมักจะพบว่ามีการใช้ซ้ำ หรืออาจมีการสะสมของเชื้อโรค ดังนั้นจึงควรใช้ภาชนะบรรจุที่ทำความสะอาดง่าย ทำจากวัสดุที่ไม่เป็นพิษ พื้นผิวเรียบ ไม่มีสี และไม่มีโลหะหนักครับ หากเป็นน้ำแข็งที่บรรจุถุง จะต้องมีฉลากผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายอย.และต้องมีข้อความกำกับว่าน้ำแข็งใช้รับประทานได้ด้วยนะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดการปนเปื้อนข้อสุดท้าย นั่นก็คือร้านค้าปลีกที่มีการสะสม บรรจุ และขนส่งน้ำแข็งรายย่อยครับ โดยจะพบว่ามีลักษณะเปิดโล่ง ไม่สามารถป้องกันสัตว์และพาหะนำโรค ไม่มีการล้างทำความสะอาด ทำให้เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนั่นเองครับ ดังนั้น ร้านค้าปลีกน้ำแข็งจึงควรเป็นอาคารที่มีพื้น ผนัง เพดานที่คงทน สามารถป้องกันสัตว์หรือพาหะนำโรคได้ รวมทั้งมีรางระบายน้ำ สามารถทำความสะอาดได้ง่าย เพื่อป้องกันเชื้อแบคทีเรียมาปนเปื้อนในน้ำแข็งครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันครับ นั่นก็คือการปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อกฎหมาย ซึ่งนอกจากสถานที่ผลิตน้ำแข็งต้องมีการขออนุญาตประกอบกิจการ ตามข้อบัญญัติกรุงเทพมหานคร เรื่องกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนั้น การสะสม แบ่งบรรจุ หรือขนส่งน้ำแข็ง ก็ต้องขออนุญาตประกอบกิจการเช่นกันครับ โดยสามารถขออนุญาตได้ที่ฝ่ายสิ่งแวดล้อมและสุขาภิบาล สำนักงานเขตที่สถานประกอบการตั้งอยู่ครับ น้องไอซ์อยากฝากพี่ๆ ให้ความร่วมมือในการประกอบกิจการให้ถูกสุขลักษณะ และเป็นไปตามกฎหมายด้วยนะครับ เพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่ผู้บริโภคน้ำแข็งนั่นเองครับ โดยสามารถศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องได้ตาม คิว อาร์ Code ที่แสดงอยู่นี้เลยครับ ก่อนจากกันไป น้องไอซ์ขอความร่วมมือทุกท่าน ทำแบบสอบถามและให้ข้อคิดเห็นจากการรับชมคลิปวิดีโอ โดยการสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่นี้ เพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนาต่อไปครับ และสามารถติดตามเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ได้ทาง Facebook Fanpage และเว็บไซต์ของเรา สำหรับวันนี้น้องไอซ์ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ